ในช่วงที่หายไปจากโซเชียลจากหน้าจอต่างๆ ไปทำอะไรมาขอขยี้หน่อยนะคะ
ตื่นมาเหรอ ก็ดูแลบ้านมีสวนมีอะไรก็แต่งสวนแต่งต้นไม้อะไรประมาณนี้ครับ
เข้าวงการต้นไม้เหมือนกันเหรอคะ
จริงๆไม่ได้ไปดูต้นไม้อะไรที่มันเป็นกระแสหรอกนะ แต่ว่าคือบ้านทำสวนเป็นเหมือนกับสวนล้อมบ้านอะไรอย่างเงี้ยดีไซน์มันก็จะมีต้นไม้เยอะแล้วบางทีต้นไม้ก็ เหมือนมันใบมันไม่งามอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปหาซื้อปุ๋ยตอนนี้รู้เรื่องปุ๋ยรู้เรื่องว่าเออควรจะใส่ปุ๋ยยังไง
สูตรไหน
สูตรไหนยังไงแล้วก็ต้องตัดแบบนี้นะเพื่อให้มันแตกอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ ค่อนข้างที่จะเออมีความสุขในการ แบบดูต้นไม้
เดี๋ยวคนดูจะไม่เชื่อค่ะ ต้องถามแล้วว่าที่บ้านมีต้นอะไรบ้าง
มีต้นอะไรบ้างเหรอ
ตอบให้ได้นะ
ก็จะมีจิกน้ำต้นใหญ่แล้วก็มี ล่ำซำแล้วก็จะมีต้นที่ชอบมากที่สุดในบ้านก็คือมั่งมีคือต้นนี้แบบสวยมาก
เป็นต้นยังไงคะต้น
เป็นต้นแบบ ต้นคนใหญ่ๆเลยใบก็จะเป็นเหมือนแบบพุ่มสวยๆแบบจะอลังการมาก
อยากไปเห็นกับตาต้องทำยังไงคะ
อ๋อถ้าอยากไปเห็นกับตาเหรอครับก็ อาจจะไม่มีวันนั้น <laughs> อาจจะไม่มีวันนั้น
ร้ายกาจจังเลยค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่าแฟนๆเขาคิดถึงเขาไปส่องโซเชียลทุกวัน
ก็รู้แหละครับว่าแฟนๆ ก็คงแบบอยากเห็นเราบ้างเงี้ยครับ แต่ว่าพอดี เราก็ไม่รู้สิเราก็แบบเป็นคนไม่ได้เออเราเป็นคนแบบเราไม่รู้จะลงอะไรอ่ะแต่ก็รู้แหละว่าแฟนๆเขาก็คงอยากเห็นเราบ้างอะไรเงี้ยครับครับก็ขอโทษด้วยนะครับ งานบุญปีนี้ก็ ถ้าจะทำแบบเดิมก็พักไว้ก่อนครับผมยังไม่ทำแต่ว่าแต่ส่วนตัวกับเพื่อนๆอ่ะทำตลอดอย่างน้ำท่วม ล่าสุดนี้ก็ทำแบบไม่ได้บอกใครบอกเฉพาะเพื่อนในกลุ่มแล้วก็ ให้เพื่อนๆไปลงพื้นที่เองไปแจกพวก คนที่เขาได้รับความเดือดร้อนน้ำท่วมโหน้ำท่วมหนัก
เรื่องนี้ต้องขยี้ เป็นยังไงล่ะคะกับหนุ่มรักต้นไม้